สวัสดีจ้า มาจ้ะ เย็นๆแบบนี้ เอาแบบคลีนคลีนเนาะ ยำมาม่าจ้ะ มา ห่อละ7 บาท จริงๆ มาม่ารสเนี้ย กินดิบไม่อร่อยเลย <laughs> ต้องทำให้สุก ขอโทษจ้ะ มาจ้ะ ให้เหนียวชัดเนาะ ร้อน ทำกับข้าว ต้มหน่อไม้ดองจ้ะ ว่าจะแกงหน่อไม้ดอง ใส่เครื่องปรุงมันด้วย ใส่เครื่องปรุงมาม่าด้วยเด้อ ใส่เครื่องปรุงที่เป็นน้ำพริกเผาแล้วก็ที่เป็นผงอะ ของเดี๋ยวเติมแค่ น้ำปลากับมะนาว เส้นห่อใหญ่กับห่อเล็กมันต่างกันที่เส้นจ้ะ อันนี้จะเส้นนุ่มเหนียวกว่ายาว ก็กินดีกว่า แต่ว่ากินดิบอะไม่อร่อย ไม่แนะนำให้ทานดิบนะจ๊ะน้องๆ <laughs> ไม่ดีต่อ กระเพาะอาหารเนาะ ไม่ต้องต้มนานจ้ะ แค่พอเส้น พอเรารู้ว่า ของเดี๋ยวต้มประมาณ2 นาทีอะ พอรู้ว่าเส้น มันแบบขยายออกจากกันแล้วก็พอจ้ะ ไม่เอาเละ จุง3ตัวสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว ใส่หมูยอเลยจ้ะ ความร้อนไม่ร้อนดูเหรอ หมูยอใช้ของหมูยอสุภัตตาจ้ะ หาซื้อได้ร้านตามร้านค้าทั่วไปเลย ว่าจะอยู่ที่คนชอบอีกเนาะ มื้อเย็นจ้ะแล้วก็ไม่กินละ ใส่เครื่องในห่อเข้าไปด้วยจะทำให้เข้มข้นขึ้น คือใส่เครื่องแล้ว ไม่ใส่น้ำซุปเพิ่มมาจ้ะ มันนัวมันจี๊ดจ๊าดมากเลยจ้ะ มีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดของเครื่องปรุงอ่ะ บางคนเขาก็จะลวกหัวหอมด้วยจ้ะเพื่อความหวานแต่หนูไม่ได้ลวกจ้ะหนูใส่ดิบๆ บางคนก็อยากจะแบบจะกินแค่นี้เหมือนเนื้อเลยจ้ะ แต่แบบ คนเราก็เพราะอาหารมันไม่เหมือนกันเนาะ หนูกินแค่นี้หนูอิ่ม แล้วหนูก็ไม่กินละ กินไอทีตอนเช้า บางคนอะคือแบบโอ้ยอยากกินได้แค่นี้จังแบบไม่อยากกินเยอะอยากกินน้อยๆอะไรเงี้ยจ้ะ หนูจะเน้นพวกเส้นมากกว่าเพราะว่าเส้นก็ ทำให้เราอิ่ม เยอะเหมือนกันส่วนพวกเนื้อสัตว์อะจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะว่ามันย่อยยากเนาะ ตอนนี้ต้องกินตัวดีท็อกอยู่ด้วยจ้ะหนูก็เลยแบบ มันก็เลยไม่อ้วน กินดีท็อกด้วยแล้วเราก็ควบคุมอาหารไปด้วย มันไม่ได้ดีกับตัวใครหรอกมันก็ดีกับตัวเรานี่แหละเนาะ แบบ หนูเริ่มแบบ ช่วงที่แบบมาอยู่เนี่ยขอพูดใหม่อีกหน่อยนะจ๊ะ คือแบบกำลังแบบเริ่มจะอ้วนเลยจ้ะหน้าเนอนี่กลมแบบตัวแบบเหมือนตัวจะแตกอะ อย่างนั้นเลยแล้วพอแบบ มาดูตัวเองอีกทีนึงแล้วแบบ ไม่ได้แล้วต้องลดละอย่างเงี้ยคือต้องควบคุมอาหารละ คือเอาจริงๆแล้วอะ เราเองอะไม่สังเกตตัวเองหรอกจ้ะ ว่าเราอ้วนขึ้นหรืออะไร เวลาทำไมถึงเรารู้มีคนทักจะมีพี่ๆมีน้าๆป้าๆต้องมีน้องๆทางเพจทาง Facebook Page ทาง YouTube จ้ะบอกอ้วนขึ้นหรือเปล่าทำไมหน้ากลมทำไมหน้าใหญ่อ้วนขึ้นหรออะไรเงี้ย เราถึงมานั่งสังเกตว่าเอ้าตัวเรา อ้วนขึ้นจริงแล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก เพราะปกติแล้วเป็นคนที่ไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวเองเลยจ้ะจริงๆ กลับเป็นคนน้ำหนัก55 52 53 54 55พอไปชั่งตกใจมากอะ60กว่ามาจ้ะ65คือแบบโอ้โห ไปได้ยังไง โดยที่เราไม่รู้ตัวจ้ะ จนแบบพวกพี่ๆทั้งเพจอะ ทาง YouTube อะไรเงี้ยมาทักอะจะถึงลดอาหารของตัวเองลงอะแบบ ฉันจะพยายามจะไม่กินเนื้อสัตว์เยอะอะไรเงี้ย เวลานิวทำคลิปอย่างเงี้ยจ้ะ ก็จะรู้ว่านิวอะไม่ค่อยลงทุนทำอะไรไม่ค่อยลงทุนใส่เนื้อสัตว์ไม่ค่อยลงทุนที่จะกินอะไรแบบ แพงๆหรือว่าแบบให้มันแบบ ดูแบบมีอะไรในคลิปอะไรเงี้ยจ้ะจริงๆแล้วอะ เราหนูควบคุมอาหารของตัวเองด้วยแล้วแบบไม่อยากให้มันไปอยู่ในจุดนั้น จริงๆนะมันลำบากนะจากคนที่ใส่กางเกงจากคนเอว26อะเดี๋ยวอะ ตอนนี้ ตอนที่อ้วนอะ ไป30อะจ้ะ แบบมันไม่ไหวก็เลยแบบ ลดตัวเอง เราไม่รู้เราต้องมีคนทัก ไปแล้วจ้ะแซ่บๆกัน เจอกันคลิปหน้ามะเขือเทศมีประโยชน์ด้วยจ้ะ <laughs> ก็เลยถามว่าทำไมน้ำไม่กิน ถ้าให้หนูกินดิบอะจิ้มเกลือหนูกินจ้ะแต่ว่าปรุงกับอาหารนี่ไม่กิน ไปแล้วจ้ะแซ่บๆกันจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ